ลักษณะนิ้วก้อยซึ่งเชื่อมโยงกับดาวพุธ เชื่อกันว่านิ้วก้อยควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยมีความยาวสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคม ขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบปัญหากับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพเมื่อคุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหลในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคน โลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจคุณมากๆ คุณต้องการการบอกรักกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆ ในทางตรงกันข้าม ความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ควรหวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป ลักษณะนิ้วมือในกลุ่มนี้มีอัตราส่วนนิ้วเรียกว่า แกมมา ซึ่งมีลักษณะนิ้วดังนี้คือนิ้วกลางยาวกว่าทั้งนิ้วนางและนิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านิ้วก้อย รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือกริด นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับทักษะการสื่อสารที่ดีและความรักในความรู้ ในขณะที่นิ้วนางและนิ้วชี้ที่สั้นอาจบ่งบอกถึงนิสัยที่ระมัดระวังและครุ่นคิดมากกว่า นิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านิ้วก้อยนั้นบ่งบอกถึงพลังใจที่แข็งแกร่งและความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ในขณะที่นิ้วก้อยที่สั้นกว่านั้นอาจบ่งบอกถึงแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นต่อการลงมือทำงานมากกว่าการเจรจา โดยรวมแล้ว รูปร่างมือนี้เป็นตัวแทนของการผสมผสานระหว่างความอยากรู้อยากเห็นทางปัญญา ความระมัดระวังและความมุ่งมั่นรูปทรงมือนี้เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงและความคิดสร้างสรรค์ เช่น วิศวกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือด้านสถาปัตยกรรม แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง